หน่วยชุมชนของเรา เรื่องการคัดแยกขยะค่ะ โอ้โห ขยะเยอะมากๆเลยค่ะเด็กๆ ทั้งส่งกลิ่นเหม็น ทั้งมีแมลงวันมาตอม และก็มีหนูมาคุ้ยเขี่ยขยะ ยิ่งทำให้สกปรกไปอีกค่ะ เราจะทำยังไงกันดีคะเด็กๆ ที่จะไม่ให้มีขยะกองทิ้งเรี่ยราดแบบนี้ และไม่ส่งกลิ่นเหม็นแบบนี้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะกันค่ะ ว่าถังขยะแต่ละสี ควรที่จะทิ้งขยะประเภทไหนบ้างจึงจะเหมาะสมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นั้น เราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเราต้องทิ้งขยะลงในถังขยะใช่ไหมคะแต่เอ๊ะถังขยะมีสีอะไรบ้างนะ เราไปเรียนรู้การคัดแยกขยะพร้อมกันเลยค่ะ ถังขยะใบที่1ถังขยะสีเขียวค่ะถังขยะสีเขียวใส่ขยะอินทรีย์ขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็วตามธรรมชาติค่ะเช่นผักผลไม้ใบไม้และเศษอาหารเป็นต้นค่ะ ถังขยะใบที่2ถังขยะสีเหลืองค่ะถังขยะสีเหลืองใส่ขยะรีไซเคิลขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลหรือขายได้เช่นแก้วกระดาษพลาสติกโลหะขวดเป็นต้นค่ะ ถังขยะใบที่3ถังขยะสีแดงค่ะถังขยะสีแดงใส่ขยะอันตรายค่ะรองรับขยะอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมเช่นขวดยา กระป๋องสีสเปรย์กระป๋องยาฆ่าแมลงเป็นต้นค่ะ และถังขยะใบที่4นะคะถังขยะสีน้ำเงินค่ะถังขยะสีน้ำเงินนี้ใส่ขยะทั่วไปที่ย่อยสลายไม่ได้ไม่มีพิษและไม่คุ้มค่าต่อการมารีไซเคิลค่ะเช่นพลาสติกห่อลูกอมโฟมซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นต้นค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะลงในถังขยะแต่ละสีกันไปแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมไปทำหน้าที่ของสมาชิกที่ดีของชุมชนคือการทิ้งขยะที่ถูกประเภทและทำการคัดแยกขยะก่อนที่จะทิ้งให้เรียบร้อยนะคะแค่นี้ชุมชนของเราก็น่าอยู่และสะอาดแล้วค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูน้ำและคุณครูฟางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ